5 minutes podcast brought to you by House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ หรือ Line @haus64 House 64 วันดีๆ เริ่มต้นที่นี่ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เรายังอยู่ในซีรีส์ The Rule of Everything นะครับ วันนี้มาถึง The Rules of Love ครับ ความรักที่ดีเนี่ยเป็นพื้นฐานของเรื่องต่างๆที่ดีจริงๆ The Rules of Love มีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งครับผม ให้เลือกคนที่ทำให้คุณหัวเราะได้ อยู่กันไปนานๆเนี่ย เรื่องความหัวเราะอารมณ์ขันนี่สำคัญจริงนะสำคัญมากจริงนะฮะ ผู้เขียนเขาบอกว่าเขาเอานี้มาอันแรกเลยเพราะเขารู้สึกว่ามันสำคัญมากที่สุดเลยนะ ในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกันมากๆเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถหัวเราะด้วยกันได้เนี่ย มันยากมากเลยที่จะมีความสัมพันธ์ที่เรามีความสุขด้วยกันในนั้นได้นะครับ ประโยคที่เขาเขียนในนี้ที่เขาเน้นไว้เลยนะคือ a sense of humor will last you long after everything else has gone คือในความรัก อารมณ์ขันเนี่ยจะอยู่นานที่สุดในความสัมพันธ์นะครับข้อที่2ครับ คุณไม่สามารถเปลี่ยนใครได้พยายามอย่าคิดว่าคุณจะเปลี่ยนเขาได้ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าแฟนของคุณตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่มีระเบียบเรียบร้อยเลยแต่เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันน่าจะมีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นอะไรแบบนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะในความสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันก็มีของที่เราไม่ชอบบ้าง นะครับในอีกคนหนึ่งและเขาก็จะไม่ชอบอะไรของเราในบ้างเหมือนกันเนี่ยนะฮะดังนั้นก็ให้เข้าใจว่า คุณไม่สามารถเปลี่ยนคนได้คุณเปลี่ยนตัวเองยังยากเลยคุณจะไปเปลี่ยนอะไรคนอื่นได้นะฮะนี่คือแนวคิดนะครับ ข้อที่3ครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยเรื่องนี้น่าสนใจคุณไม่สามารถทำให้ใครมารักคุณได้นะครับ คุณไม่สามารถซื้อความรักได้ความดีไม่สามารถซื้อความรักได้เงิน ก็ไม่สามารถซื้อความรักที่แท้จริงได้นะครับ การเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกคนนึง นะฮะ ก็อาจจะไม่สามารถซื้อความรักได้ ความรักเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากที่สุด เรื่องหนึ่ง นะครับ ที่ เราต้อง เข้าใจนะว่า ถ้ามันมามันจะมาถ้ามันไม่มามันจะไม่มา เคยมีประโยคนึงอ่ะผมจำได้ตอนเด็กๆสมัยวัยรุ่นน่ะเคยมีคนเขียนนะมันบอกว่า ความรักกับความคนหนึ่งมันเหมือนนกก็ต้องปล่อยนกบินไปอ่ะถ้าเกิดมันเป็นของคุณนกตัวนี้จะบินกลับมาถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ข้อที่4ครับ เป็นทำ be nice เขาบอกนะคือ basic นะฮะก็คือว่า ขอบคุณ ขอโทษ นะครับขอร้องนะครับคำพวกนี้ เราใช้กับคนข้างนอกเยอะแยะแต่ว่า บางทีเราลืมใช้กับคนรักของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง basic be nice นะครับช่วยอะไรได้หรือช่วยเหลืออะไรได้ดีนะครับ ข้อที่5ครับต้องให้พื้นที่กับคู่ชีวิตของคุณเสมอ นะครับต้องให้ทั้งพื้นที่และเวลานะฮะ โดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวเขาเพราะว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวคุณเองก็จำเป็นจะต้องมีแต่สิ่งน่าสนใจก็คือ ความต้องการในการมีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน นะครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องดูดีๆแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ ข้อที่6ครับเขาบอกว่า be the first to say sorry นะครับ บางทีในความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มีใครผิดใครถูกที่แท้จริงในนี้เขาเขียนว่า you are apologizing for being so childish as to let it happen and for all the mistakes you must have made to reach this point คือบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่มีสาระอะไรนะฮะแล้วก็มันก็เป็นอาจจะผิดกันทั้งคู่แต่ไม่เป็นไรเลย ที่คุณจะเอ่ยปากขอโทษก่อน ข้อนี้น่าสนใจเขาบอกว่า your partner is more important than your kid แปลว่าอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยปละละเลยนะฮะคู่ของคุณแล้วก็สนใจแต่ลูกอะไรแบบนี้เนี่ยนะหลายเราเห็นเยอะนะ บางทีเนี่ย ทั้งหมดมันจะพังไปหมดเลย นะครับกลายเป็นว่า คือต้องให้ความสำคัญนะบางคนแบบทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะไม่สนใจคู่ของตัวเองแต่พอมีลูกซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข้อต่อมาความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่จุดพลุคือมันเป็นสิ่งที่ทำสม่ำเสมอคล้ายๆเรื่องอื่นนะคล้ายๆการออกกำลังกายคล้ายๆอะไรพวกนี้คือมันต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วมันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับหรือเราจะกล่าวว่าเราต้องมีวินัยในความสัมพันธ์ของเราก็ว่าได้นะครับ การปล่อยไหลเหมือนไม่ออกกำลังกายปล่อยไหลอย่างเงี้ยก็เหมือนมันก็จะมีผลเสียเช่นเดียวกันกับในกรณีของความสัมพันธ์เช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนก็ตามต้องมีเวลาให้กับคนสำคัญของเราเสมอๆอาจจะไม่ใช่แค่คู่ของเราแต่หมายถึงพ่อแม่ลูกพี่น้องอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ และข้อสุดท้ายนะฮะ ในความรักที่ดี ยิ่งคุณใส่อะไรลงไปเยอะเท่าไหร่ มันจะงอกเงยงอกงามขึ้นมา มากขึ้นเท่านั้น ขอเน้นว่าในความรักที่ดี นะครับแปลว่าเฮ้ยเราต้อง คือถ้ามันเป็นความรักที่ดีนะฮะมันคุ้มค่าที่จะลงทุนแล้วก็ใส่แรงใส่อะไรเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นออกดอกออกผลมาได้เป็นแบบที่เราคาดหวังไว้นะครับความรักเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะฮะ แล้วก็เอาจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีใครที่สามารถที่จะ แกะรหัสเรื่องนี้ได้อย่างจริงจังหรอกมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ไปทุกวันแต่ผมชอบนะครับคำว่าการมีวินัยในความสัมพันธ์ของเราเอง ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ วันดีๆ เริ่มต้นได้ที่ House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซักยิ่งนุ่ม สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ หรือ Line @haus64 เพียงกรอกโค้ด 5 minutes รับส่วนลดทันที 100 บาท เมื่อซื้อครบ 8,000 บาทขึ้นไป พิเศษภายในเดือนกันยาถึงตุลาคมนี้เท่านั้น